สวัสดีค่ะ ครูพัชรินนะคะ มาจากโรงเรียนตั้งพิรุณธรรมค่ะ วันนี้พาเด็ก2คนนะคะ มารับทุนค่ะ ก็จะเป็นทุนของมูลนิธิหนึ่งอ่านล้านตื่นนะคะก็ได้ทุนแล้วก็เป็นคูปองที่จะให้เด็กๆอะค่ะไปเลือกซื้อหนังสือที่ชอบในงานสัปดาห์หนังสือในครั้งนี้นะคะ พวกเราก็แบบ รู้สึกแบบขอบคุณนะคะขอบผู้ใหญ่ใจดีที่มอบทุนให้กับเด็ก ๆ แล้วก็รู้ใจเด็ก ๆ ว่าเขาอยากเลือกหนังสืออะไรก็เขาจะได้เลือกหนังสือที่เขาชอบด้วยตัวของเขาเองอะค่ะ วันนี้ก็เด็ก ๆ ตื่นเต้นมากค่ะ ตอนนี้เดิน survey กันแบบว่าทั่วงานสัปดาห์หนังสือเลยว่าแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณด้วยสำนักพิมพ์ต่างๆ ที่เข้าร่วมในโครงการด้วยอะค่ะ ซึ่งหนังสือที่มาให้เลือกนี่ก็มีความหลากหลายด้วยอะค่ะ ตอนนี้ก็เลือกมาได้ประมาณหนึ่งแล้วได้ครึ่งทางอะค่ะยังเหลืออีกครึ่งทางที่ต้องไปสำรวจต่ออะค่ะว่าเราจะได้หนังสืออะไรกลับไปฝากเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยอะค่ะ ส่วนที่เราเลือกมาแล้วเนี่ยมีทั้งแบบหลากหลายเกี่ยวข้องกับหนังสือที่เด็กๆชอบเอง เป็นหนังสือแบบนวนิยายด้วยการ์ตูนด้วยอะค่ะ แล้วครูเองก็ได้คู่มือที่จะเอาไปช่วยในการออกแบบการเรียนรู้ที่โรงเรียนได้ด้วยอะค่ะ ไปฝากเพื่อนครูด้วยอะค่ะ
สามารถต่อยอดน้องๆยังไงได้บ้างครับ
จริงๆแล้วอ่ะเด็กๆในยุคนี้ค่ะเขาอาจจะแบบอาจจะห่างนะคะด้วยยกโลกของยุคดิจิทัลนะแล้วก็สื่อประเภทหนังสือเนี่ยค่ะ ก็พูดถึงแล้วอ่ะการที่ได้มาสัปดาห์หนังสือเนี่ยเหมือนกับให้เด็กได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วมันมีสื่ออีกประเภทหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็แบบเข้าถึงได้ง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งพิมพ์อะเนาะเด็กๆก็คือพอมาเห็นหนังสือปุ๊บก็ได้ย้อนกลับมาเป็นนักอ่านอีกครั้งนึงอะค่ะ เพราะว่าการอ่านด้วยหนังสือเนี่ยมันก็แตกต่างให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากการอ่านจากสื่อดิจิทัลทั่วๆไปอะค่ะ ในการต่อยอดองค์ความรู้เนี่ยก็คือจริง ๆ แล้วการออกมาเลือกหนังสือเองเนี่ยมันดีกว่าการที่แบบเลือกหนังสือที่อยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้ว อันนี้ก็คือเรื่องของการประสบการณ์ที่ได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกด้วยตัวเขาเองได้เลือกเองอะค่ะ ในเรื่องของการเลือกหนังสือเองอะพอเขาได้หนังสือที่เขาเลือกปุ๊บเนี่ยไอ้ความที่เขาอยากที่จะอ่าน และอยากที่จะรู้ว่าข้างในหนังสือแต่ละเล่มอ่ะเขาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังบ้างจะมีมากกว่านะคะ ประโยชน์ก็จะมากกว่าด้วย แล้วก็ตรงกับความต้องการด้วยอะค่ะ
ครับสุดท้ายครับขอบคุณโครงการดีๆอย่างนี้หน่อยครับ
ก็ขอบคุณนะคะมูลนิธิหนึ่งอ่านล้านตื่นนะคะ แล้วโครงการดีๆอย่างนี้นะคะ ก็หวังว่าไม่ว่าครั้งนี้หรือครั้งไหนอะค่ะ ในอนาคตเนี่ยนะคะ อยากที่จะให้ต่อยอดแล้วก็ขยาย โอกาสสู่โรงเรียนอื่นๆได้อีก แล้วก็แบบถ้าเกิดมีผู้ใหญ่ใจดีอีกหลาย ๆ ท่านที่ได้เห็นได้ทราบแล้วอยากจะร่วมด้วยอ่ะก็แบบเชิญชวนนะคะ เชิญชวนที่จะเข้ามาเข้าร่วมกับมูลนิธิด้วย แล้วก็เพื่อการส่งต่อ การอ่านให้กับเด็ก ๆ ในวงที่กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันธีรพัฒน์รามันนะคะ วันนี้ก็มาจากโรงเรียนไขศรีปราโมทอนุสรณ์ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณโครงการหนึ่งอ่านล้านตื่นมากๆค่ะ ที่ให้เด็กๆเข้ามาเลือกหนังสือในวันนี้ค่ะ หนังสือในวันนี้ที่พวกเราเลือกไปก็จะได้นำไปไว้ในห้องสมุดของโรงเรียนเรานะคะ แล้วก็เป็นหนังสือที่เด็กๆเป็นการเลือกเองค่ะทำให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราจะเอาไปใช้ในห้องสมุดได้ค่ะ แล้วก็เป็นหนังสือที่เด็กๆชอบด้วยค่ะ
ครับมูลนิธิให้ยังไงบ้างครับ แล้วก็น้องๆวันนี้ได้เลือกซื้อหนังสืออะไรเป็นหลักยังไงบ้าง
โรงเรียนของเราได้รับคัดเลือกในรอบนี้นะคะ ก็ จะได้งบประมาณมาสำหรับการเลือกซื้อหนังสือเป็นคูปองค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนำไปเลือกซื้อหนังสือในบูธต่างๆค่ะ เป็นหนังสือที่นักเรียนสนใจ แล้วก็นำหนังสือต่างๆพวกนี้เข้ามาไว้ในห้องสมุดของโรงเรียนนะคะ
น้องๆเองเลือกหนังสืออะไรเป็นหลักครับ วันนี้คุณครูได้
ส่วนมาก ค่ะก็ส่วนมากจะเป็นพวกหนังสือการ์ตูนค่ะแล้วก็เป็นสอดแทรกความรู้ต่างๆ เช่นการใช้ชีวิตหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะคณิตศาสตร์สอดแทรกความรู้ต่างๆเข้าไปในพวกการ์ตูนที่เด็กๆชอบค่ะ
ครับคุณครูมอง ในโครงการดีๆอย่างนี้ครับ ว่ามันมีประโยชน์ต่อยอดยังไงกับน้องๆต่อไปไหมครับ แล้วอยากให้มีต่อไป เรื่อยๆหรือเปล่ายังไงบ้าง
ค่ะก็อยากให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์กับนักเรียนมาก แล้วก็ ทำให้เด็กๆได้สนใจอ่านในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะนำไป พัฒนาตัวเองในด้านที่สนใจด้านนั้นได้ด้วยค่ะ
โอเคครับ สุดท้ายครับ ถ้ามีโอกาสอยากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ทางโรงเรียนต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับโครงการดีๆในครั้งนี้นะคะทำให้พวกเราได้นำหนังสือดีๆพวกนี้ไปใช้ในห้องในโรงเรียนของเราค่ะแล้วก็ได้นำไปใช้กับเด็กๆได้ด้วยค่ะ